บุญจันทร์ก็มันตีนขาดยังวะ
ฮะ ตีนขาด
ไม่อยากว่าวเลยเออ
เอาไม่จะให้ตีนขาด
โอ้ยจังมันไปเห็นหามันแนวไหนจังหวะตีนขาด
โอ้ยจะเป็นมาขาดหยังมาขาดยามนี้
โอ้ยโอ้ยนะศาสนาข่อยได้เด้อ
มึงเป็นหยังละอ่อยมึงเป็นหยัง
พี่นาง
อีหยังอ่ะเอาเอา
ข่อยว่าอยากว่า
ยังก็ยังไห้
มันเศร้าเรื่องมันเศร้า
มึงเป็นจังเสาไอ้บุญจันทร์ไรมึงหนี
เอาก็ยังว่า
กูเมื่อก่อน
เดี๋ยวว่ายังว่าข่อยจิว่าแล้ว
มึงบ่เว้า อันหยัง
อันกันยังว่าหนาเวียกหนางานเนาะ
เออ
ไอ้บุญจันทร์ก็มันตีนขาดยังว่า
ฮะ ตีนขาด
ไม่อยากว่าวเลยเออ
เอาไม่จะให้ตีนขาด
โอ้ยจังมันไปเห็นหามันแนวไหนจังหวะตีนขาดเงินก็บ่มีพ่อบาทนี่บ่มีพ่อบาท
เอาสิเฮ็ดจังไดบาดนี้มึงพาเราไปหาหมอหาหมอหรอบ่
ข่อย ข่อยว่าจิบ่ยืมเงินเจ้าอยู่ล่ะ
มายืมเงินกู
แม่นว้ายจะเป็นว่าเจ้าได้ถามพี่นาง
โอ้โอ้เอาจักบาทนั่งนั่ง
จะเอาจังสามหมื่น
สามหมื่น
ก็ยังว่า
สามร้อยก่อนเดี๋ยวบ่นะ
อู้มันบ่พอพี่นางมันต้องสามหมื่น
ขาดมันนั่นเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยก็ยังว่าขาด
มันต่อบ่ได้บ่
บ่มันมัดขาดเบิดนี่ขาดเบิดขานี่
บัดนี้สิเฮ็ดจังไดอันบัตรอิหยังเลยบ่แล้วก็สิได้เสียเงินบ่สามหมื่น
โอ้ยจะต้องเปลี่ยนใหม่ยังวะ
เปลี่ยนใหม่
ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวพี่นางโอ้ยคอยเจ้า
เออกูยืมกูยืมอยู่แต่มึงพากูไปเออแต่มึงพากูไปเบิ่งแล้วเนี่ยกูสิไปถามประกาศเล่ามาคนอยู่บ้านใกล้เลื่อนเคียงกัน
คอยเจ้า ใส่ก็ยืมอยู่มันบ่ ฮะ เจ้าจะไปน้ำข่อยบ่
ก็ไปตัวน้อยอีนี่แล้วสิว่าอันเอื้อยเมียบ่สอดบ่ซองบ่ถามบ่อันนี้อีกมานะ
ข่อยก่อนตอนนี้บ่ได้บ่
พร้อมเพ
เออขอเพ่ก็ได้สามหมื่นนะพี่นางเด้อโอ้ยบ่ได้บ่ได้เด้
เอออ่ะอ่ะโอนแล้ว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 
ว้าวแล้วแล้วเนาะ
เออ
ไปไปสัน
ไปไปพากูไปเบิ่งเล่า
ไปก็ไป ไปไปไป
โอ้แต่อีหยังหมดสูน
โอ้ยจะเป็นมาขาดหยังมาขาดยามนี้บ่ฮู้ว่ายามหาเงินหาคำแล้วนี่โอ้
ไปล่ะโอ้ยแล้วก็ปานนั่นบอกคือบ่พาเราไปหาหมอหาหมออ้อยเอ้ย
ย โอ้ ยเนาะ
ไอ้
ให้เรามานั่งหยังอยู่นี่
พี่นางมาหา
เลยสาว
เจ้าคือบ่ไปหาหมอล่ะไอ้บุญจันทร์จะมานั่งอยู่จังสี่
โอ้ ย ขาดแล้วตีนขาด
ไถ
โอ้
ข้างใดแล้วมันขาดอ้าย
ย โอ้ยขางนี่ขางนี้
ฮะ ไผล่ะมันเป็นจังไดจะไปหาหมอแล้วบ่มาให้ข่อยเบิ่งเบิ่ง
โอ้ ย โอ้
มาให้ข่อยเบิ่งเบิ่ง
ย เอ้ยได้อยู่บ่เงิน
ได้แล้วเอาให้แล้วเงินนั่นมาลุกขึ้นสิพาไปหาหมอได้แล้วเงินน่ะลุกขึ้น
โอ้ได้แล้ว ฮะ ไปที่เราโอ้
ลุกลุกไอ้ลุก
เอา
โอ้
ไปไปหาเปลี่ยนตีนเฮาไป
เอา ใช้ว่าตีนขาด
เอาตีนรถเกี่ยวข่อยที่ไปเกี่ยวกับโพด
ตีนรถเกี่ยว
ตีนรถเกี่ยวขาดบาทว่ามี
เออ
ย่อย
เงิน
กระตีนเหล้านี่ล่ะรถเหล้ากระตีนเหล้าไงพี่นาง
แล้วมึงให้เฮ็ดหยัง
โอ้ยหามัน
โอ้ยก็ได้เงินเนาะ
เงินบ่มี
เขาก็ให้แล้วเนาะว่ามีเงินสิเปลี่ยน
ได้ได้อยู่นั่นหรอ
สามหมื่น
สามหมื่น
ปาติโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปก่อนนะ
มึงตัวกูคักแท้เอามาเงินตัวมาคืน
ไปไป
โอ้ยยืมก่อนไหนๆก็ได้ยืมเดี๋ยวมันขาดไปแล้วตีน
ไป ยืมยืมก่อน โอ้ยได้ตีนไหมแล้วบาดนี้ได้ตีนไหมแล้วได้ตีนไหมแล้วโอ้ย
โอ้ยหามึงเอ้ยกูว่ามันตีนแต่โคตรขาดแต่ตีนรถไถ